สวัสดีครับพอดีผมได้รับคอมเมนต์จากพี่คนหนึ่งนะครับว่าให้ผมเอา KLX Sherpa ของผมเนี่ยเข้าไปขับในเมืองให้ดูหน่อยนะครับว่าการขับขี่จริงในภายในเมืองเนี่ยเวลาเอาไปมุดรถติดในกรุงเทพหรือว่าขับไปทำงานเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ พอดีวันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยมันเป็นวันเสาร์นะครับ ตอนเช้ารถอาจจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ก็น่าจะพอบอกคร่าวๆเบื้องต้นได้นะครับว่าใช้งานจริงมันจะประมาณไหน
ก็เดี๋ยวผมจะคร่าวๆกับรถคันนี้ให้ดูก่อนนะครับว่า feeling การขับมันจะเป็นยังไงนะฮะ feeling การขับเนี่ย จริงๆมัน feeling คล้ายๆรถประมาณ 150 ซีซีนะครับ จากความรู้สึกผมแล้วก็ที่ได้ขับรถมาหลายๆรุ่นนะฮะก็ รถเนี่ยช่วงล่างเนี่ยมันค่อนข้างแบบ มีระยะฐานล้อที่ค่อนข้างสั้นนะฮะเวลามุดอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ยาก แล้วก็ เวลาวิ่งไฮเวย์อะไรอย่างเงี้ยที่ลมแรงๆอย่างเงี้ยครับมันจะมีปัญหานิดหน่อย เวลาเราวิ่งเกือบๆ top speed ของมันนะฮะ top speed ของรถคันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 115 แต่ว่า ถ้าเราวิ่งสัก100แล้วมีลมแรงๆอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยเนี่ย ล้อหน้าที่มันเป็น 21 เนี่ยมันจะทำให้ สั่นนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าเราวิ่งแบบด้วยความเร็วประมาณ 80-90 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต่อให้ลมแรงมันก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวผมไปถึงใกล้ๆตรงรามคำแหงเนี่ยน่าจะได้ เอ่อ น่าจะได้เทส ตอนที่รถมันติดนะครับลองมุดดูว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ข้อเสียอย่างหนึ่งที่เอามาใช้ในเมืองนะครับก็คือเรื่องของการหยุดรถนะฮะ ระบบเบรกของคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันดีมากนะครับมันมีความหนึบมันมีความอะไรแต่ว่าด้วยความที่ ช่วงล่างของมันอ่ะมีระยะยุบที่เยอะนะครับเวลาคุณ panic ในการเบรกเนี่ย มันจะให้ feeling ไม่คมเหมือนกับรถที่ช่วงล่างยุบได้น้อยๆนะฮะ เวลาคุณมาขับในเมืองเนี่ยคุณจะอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับมันจะมีความรู้สึกเหมือนว่ารถมันมีโมเมนตัมแล้วมันก็โยนตัวลงไป ข้างหน้าเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้รู้สึกว่ารถเหมือนจะเบรกไม่อยู่แต่จริงๆมันหนึบมากนะเพราะว่า ไอ้เบรกหน้าตัวนี้เนี่ยตอนแรกที่ผมลองเลยอะคือโอ้โหแบบ บีบแล้วคือจึ๊กอะเดี๋ยวผมลองให้ดูนะแบบเนี่ยอย่างเงี้ยหน้าทิ่มเลยครับ <laughs> แต่มันไม่รู้สึกมั่นคงไงมันก็รู้สึกว่าเหมือนแบบมันจะเบรกไม่ค่อยอยู่เพราะว่า ช่วงหน้าที่มันเยอะเนี่ยมันยุบลงไปนะครับเดี๋ยวผมเบรกให้ดูทีโอ้โห โอเค ก็ ข้อดีนะครับของรถคันนี้ 1 ก็คือ ช่วงล่างของมันนะครับ คือมันเป็นรถวิบากเนาะ เวลาคุณขับไปแล้วคุณเจอฝาท่อหรืออะไรเนี่ย คุณก็ไม่ต้องระมัดระวังมากนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้คุณไม่รู้สึกปวดหลังเท่าไหร่ เวลา คุณขับ แบบรูดฝาท่อหรือถนนแย่ๆนะ ปกติผมใช้ รถคันนี้เนี่ย ขับอยู่แค่เส้นพระราม2ไปทาง พุทธบูชานะครับ ออกไปทางประชาอุทิศ ก็ส่วนใหญ่ก็ถนนก็จะ โอ้โห มันจะมีหลุมแบบที่ตกลงไปแล้วเหมือนวาร์ปลงไปเลยอะฮะ คือถ้าเอาพวกรถแบบ รถเล็กๆแล้วไม่ระวังตัวนี่คือ จุกอะฮะ ก็ถือว่า safe หลังดีนะครับ ส่วนเรื่อง ความคล่องตัวรถคันนี้เนี่ย คือถ้าเราขับแบบ อย่างเงี้ยมุดไปเรื่อยๆนะ มันจะมีปัญหาอยู่แค่ว่าแฮนด์ของเราเนี่ยมันจะกว้างกว่า พวก รถคันอื่นที่เป็นรถที่เขาใช้ในเมืองเนาะ มันก็อาจจะเป็นปัญหานิดหน่อย แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้น เพราะส่วนใหญ่ ถ้าแคบขนาดนั้นเนี่ย มันจอดหมดทุกคันอยู่แล้ว นะครับ การพลิกเลี้ยวเนี่ยพลิกเลี้ยวได้ เอาไปไงดี มัน feeling คือ พลิกเลี้ยวไว แต่เวลาเลี้ยวเนี่ยมันจะมีจังหวะ ที่หนืดๆนิดนึงนะครับ ให้ความรู้สึกแปลกๆ เวลาขับความเร็วต่ำเหมือนรถคันนี้เนี่ยเขาเซ็ตคอมาหนืด นะฮะ แต่ว่าเป็นรถที่หน้าไว โอเค เวลามุดเนี่ยก็เห็นไหมฮะว่า ระยะเนี่ยมันจะอยู่เกือบๆกระจกพอดี อาจจะมีความลำบากในการมุดนิดนึงนะฮะ แล้วก็ ข้อเสียของรถคันนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่รถเนี่ยเราไม่ได้วิ่งนะ ด้วยความที่มันเป็นระบายความร้อนด้วยอากาศเนี่ย มัน เอาว่ากันตามจริงอะถ้าจอดนานๆอย่างเงี้ยมันร้อนนะครับ แต่ว่าผมปกติผมจะมีวิธีก็คือผมก็แค่ปล่อยดับไปเลย นะฮะ แค่นี้มันก็ไม่ร้อนแล้ว นะครับ แล้วก็ข้อดีของรถที่แบบ มันไม่มีหม้อน้ำก็คือเวลาเราจอดเนี่ย มันจะไม่มีความร้อนของหม้อน้ำออกมาขึ้นมาให้เรารู้สึกร้อนนะฮะ ยิ่งเวลารถคันไหนเนี่ย ยิ่งเวลาวันไหนเนี่ยที่ อากาศมันชื้นๆหน่อยนะ พวกรถที่มีหม้อน้ำอยู่ข้างหน้านะครับ มันจะมีไอน้ำมาค่อนข้างเยอะทำให้เราหายใจลำบากนะฮะ แต่ตัวนี้ก็คือเหมือนเราขับเวฟขับซูเปอร์คัพอะไรอย่างเงี้ย โอเค เราไปต่อ โอ้ยทรมานร้อน <laughs> วันนี้อากาศแบบ อากาศไม่ค่อยเย็น ร้อนมาก อากาศอบอ้าว เนี่ยฮะ ก็คือเวลาเจออะไรหลุมอะไรเงี้ยเราก็ มันดีคือมันไม่ปวดหลังครับ เรารูดไปได้เลย นะฮะ อ๋อ แล้วก็ ถ้าใครจะเอามาใช้งานทุกวันนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึง อย่างรถคันนี้เนี่ยมันไม่มีบังโคลนหน้าเนาะ เวลาคุณขับผ่านน้ำอะครับ น้ำมันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกระเซ็นนะครับ ก็คือ มันจะกระเซ็นมาลักษณะหน้าแข้งเรา นะฮะ มันก็จะเปียกๆนิดนึง เย็นๆ เป็นละอองขึ้นมา อันนี้ก็เป็นข้อเสียแล้วกัน ที่บางคนอาจจะไม่ได้แคร์ แต่ว่าถ้าใครที่แบบเหมือน สกปรกเข้างานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องพิจารณานิดนึงเนาะ หรือก็ต้องหลีกเลี่ยง ไปเลย หลีกเลี่ยงน้ำไปเลย อย่าไปเหยียบมันนะครับ อาจจะไม่เหมาะกับมาใช้หน้าฝนเท่าไหร่ นี่แล้วก็ บางคนกังวลว่าเวลาจอดไฟแดงแล้วมันจะ ยาก มันจะยืนยากไหม มันจะลำบากไหม อันนี้ผมสูง 164 นะ ก็สไลด์ก้นมาแบบไม่ได้สไลด์มาเยอะนะครับ ก็ปลายเท้าผมก็ต้องจิกข้างหนึ่งนะฮะ ผมสูง 164 เป็นคนขาสั้น สภาพก็ พอได้นะ เพราะว่าเวลานั่งเนี่ย มันก็จะยุบลงนิดนึง อ่ะไป เนี่ยขับเลนไหนก็ได้ครับ รูดไปเลย <laughs> ฟีลลิ่งมันไม่เหมือนขับรถใหญ่นะ มันเหมือนอารมณ์ขับรถเล็กนะครับ เรา ก็จะไม่รู้สึกว่า รถมันแบบต้องไปต่อแถวตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย โอ้ไฟแดงเยอะจัง แล้วก็ เวลาขับรถติดๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะรถ ขับแบบรถติดๆเนี่ยคุณขับเกียร์3เกียร์4ได้เลยนะ ถ้ามันมีจังหวะให้แบบไหลไปเรื่อยๆ รถมันมีกำลัง ค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงต้น แล้วก็ feeling เวลาเข้าโค้งที่มันกว้างๆหน่อยนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยขับรถ ล้อหน้า 21 นะฮะมันจะมีอาการแบบเขาเรียกว่ามันฝืนโค้งหน่อยๆนะฮะเหมือนปกติถ้าเราล้อ 17 เหมือนกันเนี่ยเวลาเข้าโค้งเนี่ยมันจะเข้าไปเลยนะครับมันสามารถเข้าได้ลึกกว่า แต่พอมาเป็น ล้อหน้า 21 เนี่ยมันจะมีความเหมือน <laughs> ทำให้เราบานโค้งนิดนึงแต่พอถึงจังหวะหนึ่งอ่ะที่รถมันเอียงนะครับ รถมันจะพับเข้าไปเลย อันนี้มันเป็นจุดที่ต้องระวังนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ชินกับการขับล้อ 21 แบบนี้ อาจจะต้องใช้ เวลาในการปรับตัวนิดนึงฮะโอ้โหรามคำแหงวันนี้ไม่มีรถติดเลย อาจจะไม่ได้ เทสมุดไปมุดมานะครับ ก็ดีเหมือนกันฮะเพราะว่าปกตินี่มาเส้นนี้นี่คือแทบจะ heat stroke ก็ ผมจะพยายามไม่แทรกแล้วกันนะครับเพราะว่าแฮนด์มันกว้างผมกลัวว่า เดี๋ยวมันจะพลาด แต่เราก็ไป คือถ้ารถมันไม่ติดมาก มันก็ขับไปเรื่อยๆนะครับซอกแซกอะไรอย่างเงี้ยก็ เหมือนรถปกตินี่แหละเปลี่ยนเลนเราเปลี่ยนไปซ้าย รถติดแล้วก็ออกมา ออกขวาอะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่ได้ยากครับ ต่อให้รถสูงก็จริงแต่ว่า ผมว่ามันเป็นรถที่ balance ความเร็วต่ำง่ายเนี่ยผมไม่ได้เอาขาลง มันก็ ไปได้เรื่อยๆของมัน นะฮะมัน balance แบบ การยืนการ อะไรง่ายกว่ารถ รถทรงสปอร์ตนิดนึงนะฮะ โอเคใกล้ถึงละ อันนี้ไม่เจอรถติดเลยโชคดีจัง เนี่ยเจอฝาท่ออะไรเราก็ <laughs> ลูบไปเลยฮะ เสียงมันจะฟังดูสั่นนิดนึงนะแต่ว่า โอเค ถึงสักที ศูนย์ ขับขี่ปลอดภัย Honda โอเค ดีครับ ก็โอ้โหกวยละลานตาเหมือนเดิม บรรยากาศที่คุ้นเคยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมนัดกับรุ่นพี่ไว้ว่าจะมา test drive รถบิ๊กไบค์ของ Honda หลายๆรุ่นนะฮะ ตอนนี้ก็8จะ9โมงละ เขานัด9โมงครึ่ง โอเค จอดไหนเนี่ยว้าว โอเค วันนี้ก็ test คร่าวๆโดยประมาณ กับการใช้งานในเมืองแบบรถไม่ค่อยติดนะครับ กับ Kawasaki KLX230 Sherpa โอเค แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ